กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช.เปิดตัวชุดกิจกรรมสื่อวิทยาศาสตร์เต็มรูปแบบในโครงการ NSM Plearn Science ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนโรงเรียนและทุกคนในครอบครัวที่คิดค้นโดยอพวช.นะคะเพื่อเสริมสร้างทักษะโดยใช้กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์แบบบูรณาการองค์ความรู้ STEM Education ภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติที่ Impact เมืองทองธานี นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลวิน ลวิวงศ์นะคะผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รวมโดยดร.นวลวรรณ ชอุ่ม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัดเข้าร่วมงาน
วันนี้มาเปิดตัวงาน ของเล่นวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งก็เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกับบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทย เราเชื่อกันว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเด็กๆสำหรับการเรียนรู้นะครับ ก็เลยมีความร่วมมือกันขึ้นระหว่างทางอพวช กับทางบริษัทแกมมาโก้นักวิชาการของอพวชนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะใช้กันอยู่แต่ใน ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นโอกาสดีที่เรามีพันธมิตรของเราที่อยากที่จะนำ ในเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านของเล่นเนี่ยนะครับออกมาสู่พี่น้องประชาชนในวงกว้างนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านน้องๆที่ไม่ได้มาเล่นที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ก็สามารถที่จะ จัดหาของเล่นเหล่านี้ไปเล่นไปเรียนรู้ที่บ้านได้นะครับ ซึ่งของเล่นวิทยาศาสตร์ ใน ครั้งนี้เนี่ยเรานำมาทั้งหมด 4 ชุดนะครับ เราเรียกว่า 4 ชุด ชุดแรกก็จะเป็นชุดการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการช่วยคุณครูนะครับในเรื่องของการสอนให้มีความสนุกสนาน แล้วก็สามารถที่จะให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอากลับไปเล่นเองที่บ้านได้นะครับ ชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุดของเล่น นะครับ เป็นของเล่นที่เราพัฒนาขึ้นมาจาก หลักกลไกง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแม่เหล็กบ้าง ในเรื่องของการถ่วงน้ำหนักบ้าง ในเรื่องของ การหมุนเรื่องของเชือกอะไรต่างๆบ้างนะครับ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะเล่นได้ด้วยตัวเอง ชุดที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับ IoT อันนี้ก็จะ Advanced ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ มีการเขียนโค้ด แล้วก็มีการเอาไปใช้ได้จริง แล้วก็ไปดัดแปลงเป็น smart farm เอาไปดัดแปลงใช้ การควบคุมไฟฟ้าใน บ้านได้นะครับ แล้วก็ชุดที่ 4 นี่ก็จะเป็นชุดที่เกี่ยวข้องกับSTEM ก็เป็นชุดที่เราเรียกว่าเป็นชุด Maker นะครับ ก็สามารถที่จะให้น้องๆ ให้คุณครูเนี่ยเอาของที่อยู่รอบๆตัวนะครับ มาพัฒนาเป็นของเล่นมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ ซึ่งทั้ง 4 ชุดนี้ก็ได้พร้อมที่จะวางจำหน่ายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าของเล่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยให้เยาวชนไทยเนี่ยมีความรักแล้วก็มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้น ยังไงก็ฝากให้ทุกๆท่านนะครับ ช่วยมาสนับสนุนแล้วก็มาเรียนรู้กับของเล่นวิทยาศาสตร์ของทางอพวช.ด้วยนะครับ
ในฐานะของบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยนะคะ ก็อย่างที่เรียนไปว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางอพวช ได้ให้ความไว้วางใจนะคะ ให้บริษัทของเราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อการเรียนการสอนชุดนี้ ก็ตามมาตรฐานหลักสากลค่ะ เรามีการ ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตสื่อมาเป็นระยะเวลา 45 ปีแล้ว ก็ในการนี้ก็เป็นการดีที่ได้มีความร่วมมือกับทางภาครัฐหน่วยงานรัฐนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกัน สร้างสรรค์ สิ่งใหม่ๆ ให้กับน้องๆเยาวชน เราอยากให้ทางน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะ รักในวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปพร้อมกันค่ะ ก็หวังว่าชุดกิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้น้องๆได้เข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ ว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแต่เปิดใจแล้วก็ลองลงมือทำดูค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็สำหรับสื่อกิจกรรมชุดนี้นะคะมีหลากหลายมากแล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งคุณครูทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะดังนั้นก็อยากจะเรียนว่าท่านผู้สนใจทุกคนนะคะสามารถที่จะติดต่อ หาชุดกิจกรรมเหล่านี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านของอพวชเองที่ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าจะสามารถที่จะหาจากสื่อทางออนไลน์ก็ได้นะคะจาก Sci Shop ของเราค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกสนานสำหรับเด็กๆและเยาวชนไทยค่ะ
จริงๆเราก็โตมากับของเล่นนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงมีความทรงจำที่ดีกับของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพัฒนาการขึ้นมาได้นะครับ เรามีความฉลาด เรามีทักษะมีอะไรต่างๆขึ้นมาได้ ก็คิดว่าอยากที่จะให้ทุกๆคนให้ความสำคัญกับของเล่น โดยเฉพาะของเล่นของเราที่เป็นของเล่นที่มีประโยชน์ แล้วก็สร้างการเรียนรู้ไปได้พร้อมๆกันนะครับ ก็สุดท้ายก็มาชวนเล่นของเล่นกันนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อชุดกิจกรรม NSM Plearn Science ได้ที่เว็บไซต์นะคะ nsmscienceshop.com หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 025779999 ได้เลยนะคะ